สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนันตชัยชัยเดช ทนายความของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ระบุว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายชูวิทย์จะไม่ออกมาตอบโต้ นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ทนายความชื่อดังอีก โดยจะใช้กระบวนการยุติธรรม คือศาลพิสูจน์ข้อเท็จจริง หากหลังจากนี้มีการแถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์ใดๆ ในลักษณะใส่ความให้นายชูวิทย์ได้รับความเสียหายอีก จะใช้สิทธิ์ทางศาลทั้งทางอาญาและทางแพ่ง พร้อมเรียกค่าเสียหายทุกครั้งไป ครั้งละ หนึ่งร้อย ล้านบาท สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สรุปยอดผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้ง พบว่ามีผู้ลงทะเบียนแล้ว สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบห้า คน โดยเป็นการลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ต สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบห้า คน และลงทะเบียนที่นายทะเบียนท้องที่ หนึ่งร้อย คน นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุมเข้มการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยห้ามจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การงดเล่นแป้งและปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ตลอดจนห้ามแต่งตัวโป๊วาบวิวโดยเด็ดขาด